หูเคลือบทอง นนทนนท์จับมือเจฟซาเตอร์เปิดตัวซิงเกิลใหม่ Time Flies หลังจาก NONTEP 03 สุรุ่ยสุร่ายคอนเสิร์ตเพิ่งปิดฉากจบไปอย่างสวยงามแถมยังยกระดับคอนเสิร์ตให้กลายเป็น Talk of the Town แห่งปีล่าสุดศิลปินหนุ่มชื่อดังนนทนนท์ ก็ได้ตอกย้ำความฮอตกับการกลับมาอีกครั้งในโปรเจกต์สุดพิเศษที่เป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้มใหม่อย่าง Mono Spectrum โดยในครั้งนี้นนท์ได้โคจรมาพบกับเจฟซาเตอร์ เจฟซาเตอร์ ศิลปินมากความสามารถที่จับมือกันสร้างความสุขให้แฟนๆผ่านบทเพลง Time Flies เพลงที่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกถึงคุณค่าของทุกความทรงจำอย่างไม่เสียดายแม้เพียงเสี้ยววินาที Time Flies เป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดแก่นสำคัญของคุณค่าของเวลาไม่ว่าจะเป็นแค่เสี้ยววินาที หรือช่วงเวลาที่ยาวนานสิ่งสำคัญคือการใช้มันอย่างคุ้มค่า เพื่อมอบรักและความหมายให้กันเพราะเราไม่มีวันรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะมาถึงในรูปแบบใดยิ่งเวลาผ่านไปเร็วเท่าไรก็ยิ่งควรรักและให้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งในการโคจรมาพบกันของศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทยอย่างนนทนนท์และเจฟซาเตอร์ ก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะทั้งคู่ถ่ายทอดเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ได้จับใจคนฟัง และกลมกลืนกันจนสร้างบรรยากาศที่แฝงไปด้วยมวลของความอบอุ่นโรแมนติก และร่วมสมัยอีกทั้งทุกท่อนของเนื้อร้องถูกถ่ายทอดด้วยอารมณ์ที่จริงใจ แฟนๆ สามารถรับชมและรับฟังกันได้แล้วทุกช่องทาง Time Flies FT Jeff Satur